อากาศสบายดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนพี่น้องเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช้องหมอแคนก๋อยคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้หมอแคนก๋อยสิมาเล่าเรื่องชีวิตของหมอแคนก๋อยเนาะ เอ่อหลังจากเอ่อ ที่ว่า มื้อนี้เนาะหมอแคนก๋อยได้มา เว้าเรื่องชีวิตหมอแคนก๋อยให้พี่น้องได้เบิ่งเอ้ยให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันได้เบิ่งได้ รู้จักเนี่ยพี่น้องเนาะ อ่ะมาวันนี้เริ่มเข้าเรื่องเลยพี่น้องเนาะ ก็คือนี่หมอแคนก๋อยคู่มือนี่พี่น้องเลยเนาะ จักเป็นหยังคู่มือนี่ เฮ็ดหยังก็บ่สมหวังพี่น้องเลยเนาะ สร้างเฮือนสร้างซานก็ว่าสิได้อยู่นำลูกนำเมียก็บ่ได้อยู่พี่น้องเลย เอ่อก็ เมียคนที่หนึ่งเนาะคนที่สองคนที่สาม ก็ไปทางเดียวกันเบิดพี่น้องเนาะ บั้นปลายมากอะ ไปแบบเดียว ทางเดียว แต่บางคนหมอแคนก๋อยนี่เบิดปัญญาที่ ที่ ที่แก้พี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องเนาะ ชีวิต อ่ะวันนี้ก็สิมาเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเฮือนพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮือนหมอแคนก๋อยพี่น้องเนาะก็ได้สร้างขึ้นตั้งแต่หลายปีเลยพี่น้องเนาะ เอ่อเป็นเวลานานเติบพี่น้องเนาะก็เกือบ ยี่สิบกว่าปีเลยพี่น้องเลยเนาะหลังจากเมียคนที่สองพี่น้องเนาะ ได้อยู่ร่วมกันร่วม กันก็ เก้าปีพี่น้องเนาะ เก้าปีก็มีลูกผู้หนึ่งพี่น้องเลย แล้วก็ ได้เฮือนหลังนี้มาพี่น้องเนาะ ก็ หลังจากสร้างเฮือนหลังนี้ขึ้นพี่น้องเนาะก็ แล้ว แล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ก็ได้ อ่าปูกิโล เอ่อ เรียบร้อยเนาะก็ เฮือนซานก็แล้วเรียบร้อยพี่น้องก็ เรื่องราวก็เลยเกิดขึ้นพี่น้องเนาะ เกิดขึ้นบ่ฮู้ว่าเป็นน้ำหยังพี่น้องเนาะ ก็ เป็นเคราะห์เป็นกรรมหรือว่าใดๆพี่น้องเอ้ย หมอแคนก๋อยก็เชื่อว่าคือสิว่า มีบาปมีกรรมแหละพี่น้องเนาะมันจึงเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย หลังจากเฮ็ดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องก็ เรื่องราวก็เกิดขึ้นปะทะกันพี่น้องเนาะ ผัวเมียทะเลาะกัน คือหมอแคนก๋อยนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็เขาก็ ไปแอบมีคนใหม่พี่น้องเนาะ ก็หมอแคนก๋อยก็เป็นคนห้าม คนห้ามคนห่วงแหละพี่น้องเนาะเพื่อว่าบ่ให้เขานำไปทาง อื่นต่อมาก็เป็น เรื่องเป็นราวกันพี่น้องเนาะก็เลย เอ่อได้แยกทางกันบัดนี้ปะห่างกันพี่น้อง บัดนี้ก็ต่อมาคนเมีย เอ่อ เมียที่สามบัดนี้พี่น้องเนาะ เมียที่สามเข้ามา ก็ ความดีงาม ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเนาะก็ เพิ่นได้ อ่าคุยกันเนาะ ก็หมอแคนก๋อยก็หวัง หวังว่า สิเป็นคือจริงพี่น้องเอ้ย คือเพิ่นเว้าเนาะ ได้ลูกได้เมียคนที่สามก็ได้ คำพูดคำจากันน่าสิมีความหวัง พี่น้องเนาะ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสิงดงามเบิด หมอแคนก๋อยเชื่อว่าในนั้นพี่น้องเนาะ อ่าจึงได้ตกลงแต่งงานกัน ต่อมาก็ได้ แต่งงานกัน พออยู่มาพี่น้องเนาะอยู่มาได้สัก ปีหนึ่งสองปีพี่น้องเนาะ อ่า เริ่ม คน ความเข้าใจ สิมีกันต่อกันพี่น้องเนาะ เริ่มเปลี่ยนพี่น้องเนาะเริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนจาก หน้ามือเป็นหลังมือพี่น้องเนาะ ก็ ก็โตหันมาพี่น้องเนาะ โตหันมาก็เกิดเรื่อง เอ่อ วุ่นวายพี่น้องเนาะก็บ่แม่นวุ่นวายหยังดอกพี่น้องบ่แม่นเรื่อง เอ่อ หยังดอก เกิดความวุ่นวายในใจแหละพี่น้องเนาะบ่มีเงินมีคำใช้บาดนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ อยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเพิ่น เงินคำใช้ก็บ่มีบาดนี้พี่น้องเอ้ย ก็เลยอยู่บ่ได้พี่น้องเนาะก็เลยอ่า ก็เลยหอบ เมียไปเมืองไทยพี่น้องเนาะ เมียไปเมืองไทย ได้เงินได้คำมาพี่น้องเนาะก็ มาแต่งงาน แล้วก็ พอหลังจากนั้นมาพี่น้องเอ้ยก็ หมอแคนก๋อยก็มีลูกอีกผู้หนึ่งพี่น้องเนาะ แต่ ก็เพื่อว่าหวังว่าสิมาอยู่เฮือน เฮือนหลังนี้แหละพี่น้อง เนาะ พ่อแม่ทั้งนั้นก็ทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เห็นดีเนาะว่าสิให้ลูกให้เต้ามาอยู่นำพี่น้องเอ้ย หมอแคนก้อยก็บ่คิดว่ามันสิเป็นแนวนี้พี่น้อง ต่อมาว่าบ่ให้มาพี่น้องเนาะ หมอแคนก้อยก็ได้อยู่คนเดียวคือเก่าพี่น้องเนาะได้อยู่คนเดียวคือเก่า แต่ว่าหมอแคนเก้ามีคนแคนก้อยนี่เศร้าใจดีพี่น้องเลยลำบากใจแห้งพี่น้อง มีเฮือนแต่บ่มีคู่นอนเนาะ ลำบากพี่น้องเลย แต่บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเนาะมันเป็นเวรเป็นกรรม หมอแคนก้อยคิดว่าเป็นเวรเป็นกรรมในพี่น้องเนาะ คันว่าจังซั่นคือจะบ่เป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้อง ขอฝากไปถึง คนพี่น้องเนาะก็ กำลังหักกำลังแพงกันอยู่ก็ให้หักให้แพงกันต่อไปพี่น้องเนาะ อย่า เข้าใจผิดกันพี่น้องเนาะ คือหมอแคนก้อยนี่ก็ได้เมียมากก็ เมียคนใบ้พี่น้องเนาะปากว่าบ่ได้แต่ว่าใจรักพี่น้องเนาะ กับหมอแคนก้อยก็บ่บ่เคย เอ่อติบ่เคยอัน หยังของเขาหรอกพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ดีหมดทุกอย่างพี่น้องเนาะแต่ว่า เพิ่นขีดขีดเส้นทางให้พี่น้องเนาะขีดเส้นทางคือว่าบ่ให้ลูกมา อยู่พี่พี่น้องเลย พ่อเฒ่าแม่นายก็บ่ยอมให้ บ่ให้ลูกเพิ่นมาพี่เนาะ แต่กี้ว่าเฮานี่ติลูกเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นย้านเฮาติ ต่อมาเฮาก็บ่ได้ติบาดนี้เพิ่นติเองเพิ่นบาดนี้พี่น้องเนาะก็ จักสิว่าได้ใด โอเคก้อยก็เบิดปัญญาแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะฝากบอกทุกคนเด้อพี่น้องเนาะ เอ่อไผก็อย่า อย่าเชื่อคนง่ายพี่น้องเนาะเชื่อคนง่ายนี่กลายเป็น พอมันผิดพลาดมานี่ตัวเองได้รับกรรมพี่น้องเนาะ ความทุกข์ความลำบากคือคือเฮาเองบ่แม่นคนอื่นพี่น้องเนาะ ฝากไว้ทุกคน มาส่ำนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ